สวัสดีครับผม สวัสดีไปยังมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คนนะครับเด้อ มาพ้อมาพบกันกับไทสีเกด ชาแนล มื้อที่แดดจัดจ้านพี่น้อง จักสิแดดฝน จักสิแดดฮ้อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นมื้อดีอีกมื้อครับ ที่ทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ออกเดินทางทำการแสดงครั้งแรก หลังจากเปิดฤดูกาล ที่ บขส สาม จังหวัดขอนแก่น เป็นงานปฐมฤกษ์มื้อแรกหลังจากที่เปิดฤดูกาล โดยการนำของผู้บริหารหนุ่มมาดโก้โจยมนินทร์ และก็บอสน้อยขวัญใจมหาชน คลิปนี้ก็สิมาเว้าฮอดจอดถึงเรื่องขวัญใจมหาชน คำว่าขวัญใจมหาชนนี่ มันบ่ได้เป็นกันง่ายๆ สำหรับศิลปิน ขวัญใจ ขวัญใจแฟนก็ยังบ่เป็นมหาชน มันอยู่ที่แฟนคลับ เอฟ ซี ส่วนหนึ่งส่วนใดเท่านั้นเอง แต่คำว่ามหาชน มหาคือยิ่งใหญ่ ชนะชนก็คือคนหมู่มาก คนกลุ่มก้อนใหญ่ คือจั่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ กว่าจะได้รับการยอมรับให้มาเป็นศิลปินมหาชน ต้องฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการ อายุ สิบหก ได้รับคำครหานินทาต่างๆ นานา ถ้าเป็นเด็กน้อยส่ำหนึ่งนี่ ที่บ่มีที่ปรึกษาที่ดี ผมว่าไขว้เขวแล้วก็แกว่งไปอย่างแน่นอน แต่สำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ถือว่ามีที่ปรึกษาที่ดี มีคนรอบข้างที่ดี ที่ให้คำปรึกษา ผู้ที่ให้คำปรึกษาที่แน่ชัดหลักใหญ่ๆ นั่นก็คือผู้เป็นพ่อ บอสโจ หรือพ่อโจ ผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการของสื่อ ได้รับคำครหานินทาต่างๆนานา แต่กะผ่านมาได้ นี่คือที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ที่วางแนวทางให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งได้ย่างได้เดิน ถูกต้องตามครรลองคองธรรม อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งกะเป็นเด็กน้อยที่ว่านอนสอนง่าย บ่เป็นคนดื้อ เชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่ อันใดดีกะเฮ็ดดีไปเรื่อย อันใดบ่ดีนำไปปรับปรุงแก้ไข ด้วยจริตจักการของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ เป็นเด็กน้อยบ้านนอก ใสๆ ซื่อๆ บริสุทธิ์ เว้าคำใด คิดจั่งใดเว้าออกมาแบบนั้น บ่มีปิด บ่มีบัง นี่คือคนซื่อตรง อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งบ่ได้เว้าซื่อๆในการซื่อสัตย์ต่อองค์กร ต่อการทำหน้าที่ แต่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮ็ดให้เห็นลงมือกระทำให้เบิ่ง พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ศิลปินคนอื่นๆ ก้าวย่างขึ้นมาเนี่ยเป็นศิลปิน กว่าจะจบฤดูกาล ลาหยุดไปหลายมื้อหลายเว็น แต่สำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไม่เคยหยุด ไม่เคยลา หยุดมื้อที่จำเป็นครั้งเดียวตอนอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเข้าโรงพยาบาล นอกนั้นบ่มีมื้อหยุด ทำงานทุกวัน จั่งใดจั่งว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮ็ดงานซุมื้อ อยู่บ้าน อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งกะบ่เคยหยุด บ่เคยหย่อน ในการสิฝึกฝนพัฒนาเจ้าของ ร้องเพลงได้ทั้งวัน เว้าง่ายๆอีหล่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ ทุกสถานที่เป็นเวทีของนาง บ่อายที่สิฮ้อง บ่ว่าคนแปลกหน้า ผู้ใดก็ตามที่มานั่งเล่นอยู่นำ ย่างไปหั่นย่างไปนี่ ไปนั่งกินข้าวก็ตาม เฮาสิเห็นอีหล่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ฮัมเพลงอยู่ตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่เฮ็ดให้อีหล่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ เป็นที่รักของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ จากมวลชนกลุ่มใหญ่ ไม่ใช่มวลชนกลุ่มน้อย มวลชนกลุ่มน้อยเพียงแค่มาสะกิด เฮ็ดให้มีประเด็น สร้างกระแสชั่วครั้งชั่วคราวให้กับตัวเจ้าของเอง แต่สำหรับอีหล่าน้องอุ๋งอิ๋งมีกระแสทุกวัน มีสื่อติดตามทุกวัน นี่คือขวัญใจมหาชนอย่างแท้จริง มาลัยล้าน บ่มีศิลปินหมอลำผู้หญิงคนใดเฮ็ดได้มาก่อน สำหรับคลิปนี้ฝากต้อนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ อย่าลืมอย่าพลาด กดซับสไครบ์ติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไป ขอบคุณนะครับเด้อที่กดซับสไครบ์ให้ อยู่ดีมีสุขสมบูรณ์พูนสุข มั่งมีสีสุข พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม